ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังครับ เครื่องจักรรุ่นใหม่
ถ้ายังไม่ได้
เครื่องจักรเพื่ออนาคต
บอกด้วยเรารับจ้างขึ้น
เขาสิเฮ็ดหยัง ไปชมกันเลยครับผม
บอกเทเขาเนี่ย
ลุย
งอไป
นี่ครับเป็น
ย่านพุทธว่าทางป้อมนี่
เอาแล้วบอกเขาเทืองมาก้อนมาแต่
เครื่องจักร
เวลานั้นมัน
รุ่นใหม่
บอกอ้าวรถมีดำกันล่ะ
ตัวนี้เพิ่นกำลัง ใส่ไว้ครับนี่ นี่ครับ ใส่ไว้รุ่นใหม่
รถ
เป็นวิวัฒนาการ
รถไม่ลง คลิปมันเนี่ย
ของ
เบิกเงินเครื่องมือเดินมาเลยรถ
วัยรุ่นยุคใหม่ครับนี่ทำมาหากิน กับเครื่องจักร
เบิ่งแล้ว
ราคาแพง เพื่อลดต้นทุน
หกโมงเนี่ยกูรู้เลย
ในการ เสียเวลาครับ
โอ้
นี่ครับเป็น
ขับอยู่อันนี้ตู้
ใส่ไว้
ลงมันงาน
แบบรุ่นใหม่
เอาทีแรก
มาเบิ่งกันเลยครับนี่
อุ้ยโฟนอย่างนั้น
ทีมงานสอสุพรรณบุญเหลือ
ขับไปรถตู้พอขับไปแล้ว
ทีมงานคุณภาพครับนี่เบิ่งเบิ่ง ทุนใส่มันเลี้ยงครับตัวนี้นี่ครับ เลี้ยงไป
บอลกระดก
นี่ครับ
ตู้ที่บุดีเลย
คนนี้ก็
เนี่ย
กระดกตู้ให้มัน
ทยอยอ้อยส่งอ้อยมา
ให้มันไหลลงมาเลย
ของมองนี้ครับ
ดีบ่
ยกง่ายจ้ะ
มันยก
นี่ครับเดี๋ยวมา
อย่างเงี้ยมันปีนขึ้นมา
เฟียงมัน
คนพี่เอ็มทำไว้
เฟียงมัน
ยังไอไปเต้นรอนกับลูกพี่เอ็มอีกอะ
จะลงมานี่ครับเนี่ย ลงมาลงมาอะไรมาเนี่ย
โอ้
ตัวนี้ก็ปักดินพรวนดินขึ้น
พอยังบ่ได้เลย
สองคนนี้ก็บอกเกี่ยวมาให้เลย
นี่ตัวนี้ก็ทับดิน
เนี่ย
เอาไอ้ไปซื้อมาใหม่นะ
ท่อ
พอเคียวไอไป
ท่อตัวนี้คือท่อใส่ปุ๋ยครับท่อใส่ปุ๋ย
บ่ได้เกี่ยมยังได้แท้ว่าตะแกเป็นยัง
อ่าปุ๋ยลงมานี่ครับนี่
เรื่องที่นี่ไวแท้คันว้าวะ
เบิ่งที่หน้าไป
เบิ่งกับเบิ่งกับไก่เฟียง
อีนั้นใหญ่อีนั้นน้อยรู้เบิด
คุยกัน
ตัดหัว
เออเออตัดละตัด
ยังมาดิ เฮ้ย
แค่สิบบาทโอเค
โอ้ยโอ้ยเอา
นี่ครับท่อลงใส่หมองใส่เสียบ
ติด
หมองเสียบลง
โอ้ยเราจะตรงนี้
นี่ครับ ใส่มาเป็นสิบล้อเลยมื้อนี้
เดินไหวก็ได้ตั้งนะ
คาดว่ามื้อนี้ใส่ประมาณ
บ่เดินแล้วผมขับไป
ห้าสิบไร่ครับ ห้าสิบไร่โดยประมาณใช่ไหม นี่ครับกำลังทยอยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยกูว่าดำลงต้นเขามั้ง
เลี้ยงเลี้ยงใส่อยู่
แต่ให้ออก
เอาเอาไปเทก่อนนะ
เขาก็ก้าวให้มันประมาณสองตันนะ
นี่ครับ
บ่ต้นเนี่ยลงเลย
หมองที่จะใส่อ้อย
มันบ่ลงรอดลงเบิดหรอก
ไปพูนครับ
เฮ้ยไอ้เข้าค้างดีกว่ายกง่าย แท้แท้แท้ เข้าค้างเลย
เอาถ้าเขาค้างก็ต้องเดินไปอีกเดี๋ยวไอ้ตุ๊กตุ๊กนี้ไปแล้วก็ได้มา
บอกให้เต็มนี้ไปก่อนทำถอยให้
เออ
เออเข้าค้างเข้าค้างลืมไปลืมไป
นั่นดีแบบเยอะ
แต่ว่าเอ็ม เราก็ทำไปที่ไอ้ สงบแต่ว่ามันเนี่ย
แข็งนะ เดี๋ยวไปเอาไม้ออกกันก่อน
นี่แหละเครื่องจักรรุ่นใหม่ ผลิตสายอ้อยโดยตรง
เอ๊ะลูกพี่กูมาลงนานแต่ว่า ก็ประมาณเลยนะถึงให้ตะแกโทรไป
เลี้ยงเลี้ยงใส่ครับใส่ให้มันสองฝั่งนี่ให้มันเสมอกัน เวลาขับมันจะได้บ่โยก
พอปะ พอ อะไรนะงอไม่หยุดงอไม่หยุด โดนน้อยโดนกด โอ้ยอะไร ไปบุญวัฒนามีครับลูกพี่ก็ลงท้ายลงอันนี้ให้ นี่เลยคุณหน้าตามไม่จับ ลงท้ายตามน้ำน้ารถมาน้ำนั่น
<laughs> ไปไปลุยเลย นี่ครับ ใส่อ้อยครับรถใส่อ้อย เป็น
โอ้
เครื่องจักรรุ่นใหม่
อย่าเล่น นี่ไปข้างนั้น
ผลิตขึ้นมาเนาะ
ยังเอาไอ้เรื่อง
นี่
เรื่องบอกว่าจ่าย
เดินเดินเดินไปให้จังเลยให้ไอ้ไปรอใต้
นี่ครับขึ้นมาเบิ้งมุมสูง
เฮ้ยฝั่งคนทียังฮะอ้าวมันก็เต็มทั้งหรอพอจริงได้พี่
นี่
ต้องมาสาได้เลยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยไปตรงให้ โอ้ยอย่า
จัดให้ทีมงานสอ
อย่าเที่ยวไล่นะ
เออเออ
สุพรรณครับทีมงานคุณภาพ
เออ ขนมพอดีแล้วอย่าให้เล่นห้อย
นี่ครับเบิ้งวิวข้างบน จะประมาณนี้ครับเนี่ย กำลังเลี้ยงไว้ครับ
อย่างโควิด
ลุยครับพี่น้อง เบิ้งทีมงาน
ว่าไพ่คุณบอกว่าให้อาโมกจริงอ่ะลืมมาเด้อ
มวกบางไงไปเลยไปเลย
ใส่อ้อยครับพี่น้อง นี่คือมุมสูง
ได้
นี่
เอามาลงใจเบอร์
ลุยลุยลุย
โอ้ยบอกกันนะนะ ไอ้นี่เด้อ ไอ้ไพ่นะจิเกโบเกมันนุ่มเอาไปอยู่ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นปลามะลิครับเก็บมะลิไป ตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงครับพี่น้อง ขึ้นพาขึ้นมาเบิ่งทางรถสิบล้อเลยมันนี่นี่ กำลังเลี้ยงอยู่ครับเดี๋ยวอีพาเบิ่งตั้งแต่เพิ่นใส่ตั้งแต่อีพาเบิ่งเบิ่งอีกทีนึง เนาะ เดี๋ยวเบิ่งวิวก่อน วิว วิวงามหลาย โอ้เดี๋ยวคันหนึ่งก็ต้องใส่ปุ๋ย ใส่อ้อยอยู่แถบร่องมัดอ้อย
เป็นไรวะ
เดี๋ยวเบิ่งอีกขั้นตอนครับอีปฏิไถจังไดใส่จังไดเนาะ ให้เบิ่ง นี่นะครับเบิ่ง การใส่ไว้ครับ ใส่ไว้รุ่นไป วิวัฒนาการใหม่ๆ นี่นะครับ เป็นช่องมาเจ้าอันโตของผมของผมนี่อัน คือ จะเอาไว้ทับขี้ดินนะครับเนี่ย ยาวไปเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับกลับไปกลับหมดพอดีครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาลงเฟซแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลงเฟซแล้ว เด่นเปิ้ลนาเด่นเปิ้ลนานะ
ลองครับ ลองเงาไปเลย
ลงลงให้ครบทีมพี่
ครับอันนี้เป็นแผนก ขนใส่ครับเวลา รถใส่บนแล้วก็ ปล่อยรถนี่ก็ใส่ครับ
สติ๊กเกอร์หน้ารถเนี่ย
นี่ครับเบิ้ง พอเกษตรกรครับนี่ จัดสั่งได้ครับ เร็วรวดเร็วทันใจ บริการ ถึงที่ นี่ครับเป็นการ ใส่ไว้ นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ ติดต่อเลยครับได้เลยครับนี่ นี่ครับ ลูกพี่ใหญ่ ครับเปิดเราก็เอามาเทียบใส่ครับนี่ สอดเทียบใส่ นี่ ถอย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  จอดเทียบที่จะเอาอ้อยขึ้นอีกครับตอนนี้ครับ อืม
มันมาบังหน้า
นี่มันบังโอ้โหมันเคยใช้ยังไง ผมใช้แต่อีมวกแก๊ปมา มวกรถไฟที่ต้นเขาเอามวกกันนั่นเนี่ย
ใส่พวกจะไปกินนะใส่เว้นใส่โมแก๊ปอะ
เออเออนั่นนะ
เบิ่งไก่ก็ยังไม่ลุ้นกับพอเข้ามาแล้วโอ้ย ตีกลางวันนะผมข้าวเบิร์ดเบิ่ง ไอ้ไก่อีกคนหนึ่งเนี่ย
เอายา
เอา